ศึกษาและเปรียบเทียบชนิดของแก้วคุกกี้ แก้วกึ่งสำเร็จรูป ปัจจุบันปัญหาขยะเป็นปัญหาระดับนานาชาติ ซึ่งมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ผู้จัดทำจึงมีแนวคิดที่พัฒนาแก้วกึ่งสำเร็จรูป เพื่อลดขยะ โดยในงานวิจัยนี้นะครับ มีวัตถุประสงค์ หนึ่ง ศึกษาสูตรของคุกกี้ในการผลิตแก้วคุกกี้ สอง ทดสอบประสิทธิภาพของแก้วกึ่งสำเร็จรูป ขั้นตอนและวิธีการดำเนินงานนะครับ ขั้นตอนแรก สำรวจกลุ่มตัวอย่าง โดยผู้จัดทำนะครับได้สำรวจกลุ่มตัวอย่างจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน ว่าชื่นชอบคุกกี้รสชาติใดมากที่สุด โดยคุกกี้นะคะที่ได้รับความนิยมสูงสุด สาม อันดับแรก ได้แก่ หนึ่ง คุกกี้ช็อกโกแลตชิพ สอง คุกกี้เนยสด และ สาม คุกกี้เนยช็อกโกแลต และผู้จัดทำนะครับได้เพิ่มอีกหนึ่งสูตรเข้าไป ซึ่งเป็นสูตรควบคุมในการทำแก้วคุกกี้ ได้แก่สูตรของคุกกี้คัพนะครับ ขั้นตอนที่สอง การจัดทำแก้วคุกกี้ ขั้นตอนแรกนะครับ เตรียมส่วนผสมของแต่ละสูตร ขั้นตอนที่สอง ผสมส่วนผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนที่สาม ชั่งน้ำหนักแป้งที่ผสมแล้วนะครับจำนวน เจ็ดสิบ กรัม ขั้นตอนที่สี่ นำขึ้นแม่พิมพ์ ขั้นตอนที่ห้า นำเข้าเตาอบ เพียงเท่านี้เราก็ได้แก้วคุกกี้แล้ว นั่นเองครับ ขั้นตอนที่สาม การทำแก้วกึ่งสำเร็จรูป โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนำส่วนผสมดังกล่าวนะครับ มาผสมเข้าด้วยกัน จากนั้นนะครับ เราจะเทลงในแก้วคุกกี้ เพียงเท่านี้เราก็ได้แก้วกึ่งสำเร็จรูปแล้ว นั่นเองครับ ผลการทดลองและการอภิปรายผล คุกกี้ครับ เป็นคุกกี้สูตรเดียวที่สามารถทำเป็นแก้วคุกกี้ได้ โดยคุกกี้เนยสดไม่สามารถทำเป็นแก้วคุกกี้ได้ เนื่องจากว่ามีองค์ประกอบของเนยมากจนเกินไป และไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลทรายแดง คุกกี้เนยช็อกโกแลตไม่สามารถขึ้นรูปทรงเป็นแก้วคุกกี้ได้ เนื่องจากมีส่วนผสมของน้ำทำให้เนื้อคุกกี้เหลว และคุกกี้ช็อกโกแลตชิพไม่สามารถขึ้นรูปทรงเป็นแก้วคุกกี้ได้ เนื่องจากว่ามีส่วนผสมของไข่ไก่จำนวนสองฟองทำให้เนื้อคุกกี้มีความเหลวกว่าคุกกี้ชนิดอื่นๆ จึงทำให้ไม่สามารถขึ้นรูปทรงเป็นแก้วคุกกี้ได้ นั่นเองครับ จากการทดสอบประสิทธิภาพของแก้วคุกกี้ จะได้ว่าค่าความหนาเฉลี่ยของแก้วคุกกี้ไม่แตกต่างกัน อย่างไรก็ตาม ความสม่ำเสมอของแก้วคุกกี้อาจจะยังไม่เท่ากัน เป็นเพราะว่าเรายังมีแม่พิมพ์ที่ยังไม่สมบูรณ์ การทดสอบความคงทนต่อแรงกด แก้วทั้งสามใบมีความคงทนต่อแรงกดที่ไม่แตกต่างกัน การวัดค่า water activity หนึ่ง วันหลังจากการอบอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน หก วันหลังจากการอบอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน สิบสี่ วันหลังจากการอบมีค่ามากกว่าเกณฑ์มาตรฐาน และ ยี่สิบเอ็ด วันหลังจากการอบอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน โดย สิบสี่ วันหลังจากการอบนะคะที่มีค่ามากกว่าเกณฑ์มาตรฐาน เป็นเพราะว่าการจัดเก็บแก้วคุกกี้ของเรานะคะไม่ได้อยู่ในระบบสุญญากาศ การทดสอบความคงทนต่อน้ำร้อนนะคะ แก้วหนึ่งใบนะคะเกิดการซึมเกิดขึ้น เนื่องจากความไม่สม่ำเสมอของเนื้อคุกกี้ทำให้บางบริเวณนะคะเกิดการซึมได้ง่าย อย่างไรก็ตามนะคะแก้วคุกกี้ของเรานะคะเกิดการซึมเพียงใบเดียวเท่านั้น ซึ่งไม่ได้รั่ว ดังนั้นไม่มีผลต่อการใช้งานนั่นเองครับ จากการสำรวจความพึงพอใจของกลุ่มตัวอย่างนะครับจำนวน สามสิบสอง คน พบว่ารสชาตินะครับอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยมร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้า ความคงทนนะครับอยู่ในเกณฑ์ดีมากร้อยละ ห้าสิบ ความคิดสร้างสรรค์นะครับอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยมร้อยละ หกสิบสองจุดห้า ความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับอยู่ในเกณฑ์ดีร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดห้า และความสวยงามนะครับอยู่ในเกณฑ์ดีมากร้อยละ ห้าสิบสามจุดหนึ่งครับ จากการทดลองพบว่ามีเพียงคุกกี้เพียงหนึ่งสูตรเท่านั้นที่สามารถนำไปขึ้นรูปทรงแก้วคุกกี้ได้ ได้แก่สูตรของคุกกี้ครับ และการทดสอบประสิทธิภาพต่างๆของแก้วคุกกี้ รวมไปถึงการวัดค่าความพึงพอใจของกลุ่มตัวอย่าง ที่มีต่อแก้วกึ่งสำเร็จรูป ได้ผลว่าสามารถนำไปใช้งานได้จริง และสามารถต่อยอดได้ในอนาคต คมกวี โชติพันธ์